ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาสอน โกงปืนอะไรปืนนี้ครับ นี่ครับผมจะมาสอนโกงปืนนี่เลย วิธีก็ต้องมีแอปนี้ก่อน แล้วก็ต้องมีอันนี้เลเวล1วิธีก็กดเข้าไป แป๊บหนึ่ง Classic Action ที่รู้จัก1นี่ครับ แล้วกดไปที่อันนี้ กดค้นหา กดค้นหากดอันนี้กด แก้ไข กดแก้ไขแล้วก็แป๊บหนึ่ง 1 2 1 2ได้ต่อ แป๊บหนึ่งครับ1 2และ1 2อ๋อ ผิดครับ1 0 2เฮ้ย2 1 2 1แล้ว จำไม่ได้ แล้วก็ เท่าไหร่วะ เท่านี้แล้ว แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมา โอเคครับจำได้แล้ว แล้วก็20แล้วกดใช่ กดออก กดออก กดเข้านี่ครับ เป็นไงครับ แต่ในนี้จะไม่มีครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้ แต่เอาไปเล่นกับคนไม่ได้ครับ ผมย้ำครับว่าเอาไปเล่นกับคนไม่ได้ แต่เอาไปเล่นกับพวกบอทได้ นี่ครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย นี่ครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย
Okay, let's go.
นี่ครับเป็นไง มีด้วย เป็นไงล่ะ ใช้ยิงได้ ก็ ดีนะ แรงอยู่แรงอยู่ ไม่เมทเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้ก็มาสอนโกงปืน crisis Action ครับ เป็นปืนพกที่ว่าปืนอะไรจำไม่ได้ ไม่รู้แรงมาก แรงมากเลยแรงมาก กระสุนหมดแล้ว ใช้ปืนนี้ก็ ตายแล้ว ดีนะ ดีมากเลยอันเนี้ย
Double kill.
ชนะ โอเคครับ ผมย้ำนะครับว่าเอาไปเล่นกับคนไม่ได้ครับ ถ้าเอาไปเล่นกับคนผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆครับ เอาไปเล่นกับคนไม่ได้ครับ ก็นี่ครับ ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับแบบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดี